เล่นแดกเกอร์ดีเด้อ
พี่ติ๋วอะพี่
เออต้องไงปะ
พี่ต่อได้ผมใส่กางเกงปกติได้เลยพี่
เออก็ตามพี่ต๊อดแหละพี่ต๊อด
เอ้ยเขาบอกพี่ก๊อตกล้าม
ลุงครับขอบัตรแฟมได้ไหมครับลุง
จัด เลย
เอาไปปล่อย
คืออะไรปะคืออะไร
ไม่พี่พี่ต๊อดบอกว่าให้ผมไปใส่กางเกงปกติได้เลย
อันนี้เส้น
ลุงครับ
ไม่ได้เซ็นเดียวพี่
เห็นข่าวแจ็คโดนแขวนอยู่นะ ในบ้านฟ้าคือเฮียอะไรวะ
เออใส่ปี
คืออะไรวะ
อ๋อเรียกอะไรอ่ะ
เราเจอสีเขียวนะเราเจอสีเขียว
สีเขียวเรื่องนึงวะ
เขียว
เอ้ย เดี๋ยวนี้เขาตัดต่ออย่างนี้กันแล้วเหรอวะ
พีเอสเออพีเอสรู้ไหมเขาลงน้องเวทด้วยนะ แต่ลงแบบว่าเวทเด็กดีอยู่กับลุงแม็กมีอนาคต
ผมผม
กว่าอยู่ใครอะไรวะหมายถึงอะไรวะ หมายถึงอะไรวะ ไม่เข้าใจ
หาวุ้นแหละพี่แต่ตะกี้มันหาไม่ทันไงผมเจอสูตรก่อนก็เลยใส่ก่อนเลย
กูเชียร์ อาร์ พี กูเชียร์ อาร์ พี
คืออะไรวะ
บี บี ซี แล้วไปกูเชียร์ อาร์ พี
ตั้งใจเว้ย
โอ้ยเฮียไหวไหมเนี่ยไอ้เฮียไหวปะเหรอวะ
ตีกติอะไรเนี่ย
มันไหวเหรอวะเนี่ย
เลยเลยไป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 
ปืนเล่นปืนด้วยนะ
เล่นปืนหน่อยดิ
ไม้ล้วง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 ล้วงมาล้วงมาล้วงมาดัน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 มา
เฮ้ยเขาดันอย่างเดียวเลยเขาดันแล้วเขาดันเขาดันหน้าดันหลังดันหน้าดันหลังเลยเว้ย
ไหนอะไรกูไหม
อะไรเนี่ยตีกับควยอะไรอยู่เนี่ย ควยอะไรเนี่ยกูตีกับอะไรเนี่ย ช่องนี้ นิโดวินเทอร์เฟลครับลุงในเฟซ คืออะไรวะไม่เข้าใจ มีอะไรอ่ะกล่าวถึงผมด้วยเหรอ มีถึงผมด้วยเหรอ
เล่นนะพี่ออยพี่ออยพัด
ตรงนี้ตายเยอะชุบเพื่อนเลย อันนี้ไข่เนี่ยไอเวทเหรอไอเวทใช่ถ้าใช่ไอเวทนะไอเคียกูบอกมึงอย่าชุบ ใช่ปะเนี่ย
รีวอลหน่อยรีวอลหน่อย
เพื่อนมันไม่ค่อยชุบ
ก็มึงก็ไม่ต้องชุบสิถ้าเพื่อนไม่ชุบมึงก็ไม่ได้ต้องชุบสิกูบอกมึงว่าห้ามชุบ
เอเคตะโกนบอกเพื่อนรีวอลหน่อย
รีวอลหน่อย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 
แต่ผมต้องรี ใช่ไหมเอ็กเป็นที่กูใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ใหญ่จริงนะมันไม่ควรเกิดนะ ไอ้สัตว์
เพื่อนด้วย
ที่ออนเหรอ <laughs> มึงอย่ามาอยู่วงสวิงไม้กูไอ้เหี้ยไม้กูมันไม่มีตาออนเอ้ย ไม้กูไม่มีตา ไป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 มามามา ไอ้เวทมึงล่ำไปเลยนะมึงไม่ต้องชุบนะเพื่อนไม่ต้องชุบมึงไม่ต้องสนแล้ว อื้อหือ เฮียกูท่าเจอท่ามังกรพ่นไฟเมื่อกี้นี้ โอ้ยสนับแรงไป เอ้ยโทษทีเอ้าหลุดเอ้าไม่หลุดเอ้าเฮ้ยไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุด โอ้ไม่หลุด โอเคหลุดละ โอ้ ไอ้เหี้ย อ๋อไม่รู้อ่ะอ้าวกูแพ้เหรอ อ้าวไม่ใช่พวกกูชนะเหรอเนี่ย กูแพ้เหรอ น่าไอ้เหี้ยเอ้ย กูแพ้เหรอเนี่ย ไอสัตว์อย่างงง เชี่ยเมืองอย่างแหลกเลยตอนเนี้ยเมืองแม่งโคตรแหลก แหลกชิบหาย ตอนนี้มันเป็นแค่ข่าวครับแชทคือ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ตอนนี้มันเป็นแค่ข่าวมันตัดสินอะไรกันไม่ได้เว้ย ตอนนี้มันเป็นแค่ข่าวอ่ะไม่รู้ว่าเป็นข่าวแบบไหน เราต้องดูก่อนว่า อะไรที่มันจะ ไอเนี่ยเราต้องแยกแยะคิดวิเคราะห์นะครับ ต้องต้องต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะ <coughs> ตอนนี้เป็นแค่ข่าวอยู่ ตอนแรกผมคิดว่ามี เอ่ยถึงผมไง ไม่มีครับโอเค ดีแล้วที่ไม่มีอ่ะ ดีแล้ว เหี้ย ไอ้ตา มึงรู้เรื่องไอ้เด็กไอ้นั่นยังอ่ะเด็กที่มึงส่งเคราะห์เลี้ยงอ่ะ ไอ้ตอส
ครับลุง
มึงรู้เด็กที่มึงส่งเคราะห์เลี้ยงยังมันเอาเกาะไปขายด้วยมึงรู้ป่ะ
ยัง
มึง
ในเกมยังไม่รู้แต่ข้างนอกรู้ครับลุง
เออก็คืออันนั้นมึงรู้มึงรู้ข้างนอกแล้วใช่ป่ะแต่ว่ามันเอาของอะเอาคือไม่รู้ว่ามันซื้อขายหรือว่าไม่ซื้อขายนะแต่ว่ามันเอาเกาะที่เราให้เกาะมันไปเหรอ
โอ้โหมันแสบจัดเลย อุ้ย ผมให้ไปเยอะอ่ะ
มึงให้เกาะไปเออแต่มันเอาเกาะมึงไปขายไอไอ้ปื๊ดอะมันจับได้แล้วไอ้ปื๊ดก็ไปถามมัน
ใช่ใช่ใช่ไหม หมดเลยอ่ะ
ผมเองครับผมเองผมเองครับ
ว่า ไอ้ปื๊ดมึงเล่าให้ฟังดิ
โอ้โห
ผมมาอยู่ในเมืองแล้วน้องอ่ะมันทักน้องมันทักมาบอกว่าพี่
ผมให้มันเยอะนะเงินตั้งสองรอบอ่ะ
เจ เค ขายของเหรอผมก็ถามว่าใครมันบอกไอ้ซันนี่ไง
อืม
แล้วแล้วผมมาเข้าวอลไปถามมันว่ามันเอาเกาะไปขายเหรอแล้วสิ่งแรกที่มันบอกผมเลยว่าเพื่อนมันฝากขาย ผมก็เลยผมก็เลยโมเมใส่มันว่าเดี๋ยวถ้ากูไปเช็คหลอกแล้วถ้าถ้าลงถ้ากูไปเช็คหลอกเจอกูจะเอาหมอแกงนะมันก็บอกว่าผมผมขายไปร้อยตัวครับพี่
โอ้โห นี่นี่ ผมสงสารมันตอนแรกอะผมเห็นแบบมันเป็นแกะดำไงแล้วมันไม่มีของเหมือนคนอื่นอย่างเงี้ย แล้วคนอื่นเขามีหมดอย่างเงี้ยเออผมก็เลยแบบว่าเออให้ให้ไปอย่างเงี้ยมันจะได้แบบไม่ต้องโดนมองมองว่าแบบมันไม่มีคนเดียวอะถ้ามันไปตั้งตัว
เนี่ยมีข่าวมีข่าวมาบอกกูว่ามันคือมันขายเกาะเอออันเนี้ยเกาะมันถึงเรื่องมันมันคือในไอซีนะเกาะที่มันเอาไปขายก็คือ เราได้ให้เกาะไปปะเกาะแก๊งอะ
ผมไม่ให้ครับ
เออ
ผมมีแต่ผม
ไม่ได้ให้ครับ
พวกกูไม่ได้ให้แสดงว่ามันเอาของไอ้ตอสอะไปขายอ่าแล้วทีเนี้ยมันก็แต่มันแบบไปหาซื้อ
ให้ครับ มันไม่มีเลย ครับ
โอ ซี อีกทีนึงมันเลยโดนแบน
กาวอิ่มเลยนี่หวะ
ก็คือเหมือนมันเอาเกาะเข้ามาขายแล้วมันก็ไปหาซื้อข้างนอกอีกแล้วก็เหมือนจะเอามาขายในเกมอะไรประมาณนี้มั่ง
อ่า อ่าครับ
เออ
เอาตังค์ไปทำอะไรเยอะแยะวะ
เหตุผลว่าว่าอะไรบ้านมันบ้านมันไม่มีมันไม่มีหรอครับ
อะไรนะ ดีนะมันยังไม่ได้เข้า เจ เค แต่แท็กอะมันเป็น เจ เค ได้ไอ้เหี้ยไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วไม่บอกมันวะไอ้สัตว์
บอกครับผมบอกแล้วครับลุง
มึงบอกไปว่าอะไร
แท็กออกด้วยมันเอาออกแต่ดิสครับแต่ stream มันไม่เอาออกครับ
อ๋อมันออกในดิส
บอกให้มันเอาออกนานแล้วครับหนุ่ม
อ่า ถ้ากลับว่าสล็อตเราว่างว่างหนึ่งอ่ะตอนนี้
ลุงอยู่ไหนครับลุง
ใช่ครับว่าคนเดียวครับ
ว่าไงชิโร่ มีอะไร
ลุงอยู่ไหนครับ
อยู่บ้านอยู่ข้างบนชั้นสอง
ใจไปทำอะไรอยู่ก็อย่าไปทำ
สวัสดีครับกดกับผมมันกัน
ลุงขอบัตรแฟมหน่อยครับลุงลุงไม่ได้ให้ครับเมื่อวานเอาไปปล่อยเช่ารถ
บัตรแฟม
ใช่ครับ
มันเอาเรื่องอยู่นี่
ครับลุงมีผม skin นะหกสิบ
น้องพี่แฟรงค์ไง
ขอสัก skin ได้ไหมครับ
นะเก็บไว้
อุ้ย
ผมเห็นวง
ไม่ไม่มึงขอบคุณครับหาพ่อมึงขอกูให้มึงเก็บด้วยนะไอ้สัตว์ไม่ใช่ไปขายหมด
ไม่ผมไม่ได้ขายอันนี้ผมไม่ขาย
แต่มันไปยืมเงินคนอื่นมาด้วยมั้งครับลุง
อะไรนะ
เหมือนมันไปติดหนี้คนอื่นมาด้วย
มันไปยืมเงินคนอื่นมาด้วยนะไอ้ซันนี่ห้าจุดห้าเอ็มไปยืม
ยืมใคร
ไอ้คนที่ชื่อจูอ่ะที่เขามาคุยกับลุงวันนั้น
เรียกอะไรมึงเรียกอะไรมึงเรียกอะไร
ผมเหรอ
เออ
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ไปไปจ่ายเขา
โอเคครับ
อีไปเดวมันเข้าแก๊งแต่ก็นั่นแหละ
ไปยืมใครอ่ะยืมจูโฮเควซี่อ่ะ
ชื่อจูเฉย
ครับครับพี่ครับลุง
อะไร
น้องผมมันอะไรนะครับลุง
น้องมึงเหรอไอสัตว์เดี๋ยวพูดถึงไอ้เหี้ยเอ้ย
น้องพี่แฟรงค์เลยครับใช่ครับ
คัดมานี่พี่ปักคัดมานี่
ผมคัดมาแต่ที่ตอนแรกผมว่าตอนแรกผมก็ยังมองๆครับแต่ทีนี้เขาบอกว่าพี่แฟรงค์บอกว่าเป็นน้องพี่แฟรงค์
ไอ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 ซันนี่ที่ที่มันอยู่กับไอ้นี่ป้าไอที่มันชื่ออะไรวะมันที่พี่บอกว่ามันที่อยู่สตาร์มันเคยซื้อไอดีอ่ะใช่ป่ะ
ฮะ
คิริว
อันนั้นอันนั้นอีกคนไม่ใช่
อ๋ออ๋อมันบอกมันเป็นมันรู้จักกันมันเพื่อนกัน
รู้จักกันเป็นเพื่อน
นั่นแหละก็บอกแล้วมันมันมันมาซนด้วยกันไอไอพวกเนี้ยคือผมผมจับได้ไงเรื่องซื้อซื้อเอารหัสมาแบบมาเล่นอ่ะซื้อไอดีอ่ะก็เลยแบนออกไปเชื้อไม่ทิ้งแถวไงเขาเรียก
แต่ผมไม่ใช่นะพี่ผมไม่มีนะ
แต่ตอนแรกผม
นาวินอยู่ไหน
คัดปกติผมก็มองมองดูดูครับว่าโอเคไหมแต่ทีนี้พี่แฟรงค์เดินมาบอกว่าอ๋อน้องกูเองอันนี้ซันนี่น้องกูเคยอยู่อันนี้
mkk เหรอ
อ๋อโอเคได้ๆเฮ้ยอย่างน้อยเครดิตดีเว้ยอะไรเงี้ย
ก็บอกก็บอกเฉย
เกมเลย
น้องพี่แฟรงค์อะไรเงี้ย
ตอนแรกอ่ะ
น้องพี่แฟรงค์ผมก็เลยโอ้โอเคน่าจะโอเคอะไรเงี้ยก็เลยพา
อืมแต่ส่วนตัวมันกูเห็นมันอธิบายนะส่วนตัวส่วนตัวกูมองกูก็ไม่เชื่อนะว่ามันไอเนี่ยเปลี่ยนดงเปลี่ยนดิสเพื่อเล่นนู่นนี่นั่นมันเป็นข้ออ้างเว้ยไอ้เหี้ยเอาจริงๆนะในในในมุมมองของกูนะคือจริงๆไอ้เหี้ยมันคือข้ออ้างชัดๆอ่ะไม่ได้เข้าข้างหรือว่าอะไรนะไอ้เหี้ยมันคือข้ออ้างอ่ะคือคนทำผิดอ่ะถ้ามึงจะทำผิดจริงๆมึงก็ยอมรับมันเลยมันไม่ได้แบบ
ใช่ใช่ใช่ถูก
เออมึงรับมาเลยผมมันเป็นคนรับเองอ่ะผมมาอยากได้ คืออยากได้อยากได้เงินในเกมเว้ยผมก็เลยไปหารับซื้อมาอย่างเงี้ยเพื่อจะแบบมีเงินทำนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปเลยเหี้ยจริงๆอะ
รับแบบ แมนๆนะครับ
อันนี้แม่งไปโทษเพื่อนไอ้เหี้ยทีหลังทีหลังเนี่ยถ้ากูจะทำอะไรผิดเนี่ยกูโทษโทษลูกกูก็ได้มั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
บอกเพื่อนเล่นคอม
เออ
แล้วเพื่อนมันเล่นเมือง ผมยังงงอยู่เลย
เออทำอะไรก็ต้องรับแมนแมนๆไปจบจบๆทำก็คือทำ
ว่ามันนั่งดูอยู่แน่นอนอะเพราะว่ามันดูผมตลอดอะ
อืมอืมยอมรับไปเลยแมนแมนๆแค่นั้นน่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวดอปลดแบนครั้งหน้าเนี่ย มึงก็ได้มาอยู่กับกูเออถ้ามึงกล้ายอมรับหรือว่าอะไรก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ถ้ากลับว่าเนี่ยกูอ่านแล้วแบบมันคือข้ออ้างเว้ยไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ใช่ไหมครับพี่นิว
ถ้ากลับว่าเราจะแทบไม่ได้เจอกันแล้วนะแน่นอนเนี่ยตอนเนี้ย
อะไรนะ ไม่ได้อ่อนให้มันนะไม่ได้รู้จักเป็นการพิเศษครับ
ลุงได้เช็คเรื่องเอาเอาอาวุธที่ลุงบอกหรือยังครับ ว่าให้ไปขึ้นนะครับ
โอ้ยพวกกูอยู่แต่ฟรีเอ่อฟรีดอมมาเด็ก
อ๋อ
น่าจะไม่มีเวลาที่นี่แน่นอนอะตอนคนไม่ครบไงก็เลยไปอยู่ฟรีดอมกันหมดเลยเดี๋ยวหาคนเพิ่มมาเพิ่มอีก ตอนนี้ขาดอยู่คนเดียวไปดูก่อน
พี่เปาสวัสดีครับพี่ชาย
เออนี่ไงพี่เปาครบยังวะ
สวัสดีครับ
พี่กูครบยังเนี่ย พี่เปาครบดีเลยยัง
ไม่รู้เหมือนกันครับลุงผม
เอ้ยมึงเช็คพี่เปาดิ
พี่เปากระเป๋าอะไรครับ
เป๋า
มัน delay กี่วันนะครับพี่
หนึ่งหกเจ็ดสามหนึ่งหกเจ็ดสาม
อ๋อเนี่ยมันจบแล้ว บี บี ซี กับ
หนึ่งหก
เลลิเปอร์จบแล้วเนี่ยแปดสิบใบ
ใครชนะครับลุง
น่าจะ
ยี่สิบหกชั่วโมง
บี บี ซี
ยี่สิบหกชั่วโมง
หนึ่งใช่พรุ่งนี้
โอเคพรุ่งนี้สวัสดีครับพี่ เออพี่เปาเห็นเขาบอกไอชิโร่บอกว่ามันจะมีข่าวตัวใหม่ออกมาเหรออะไรเจนเก้าไอเก้าอะไรวะสักอย่างอะ
ไม่มี
ไอชิโร่มึงบอกมึงได้ยินข่าวอะไรนะ